ชีวิตนี้ ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ ยี่สิบห้า การค้าของตระกูลหลี่ล้มลุกคลุกคลานมานานกว่าสองปี เขารู้ว่าการปิดเตาเผานั้น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ผู้เฒ่าหลิวได้แต่ถอนหายใจ ไม่รู้ว่าจะปลอบใจอีกฝ่ายอย่างไรดี ตบไหล่ของหลี่ต้าเบาๆ ทุกครอบครัวย่อมพบเจอกับความลำบาก ครอบครัวชาวนาชาวไร่อย่างพวกเขา ยุ่งแต่กับการทำมาหากินมาทั้งชีวิต เพื่อหาเงินมาใส่ปากใส่ท้อง เท่านั้น ในเมื่อทางนี้ไม่อาจไปต่อ ก็ต้องเลือกทางใหม่ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร การทำเครื่องเคลือบดินเผานี้ เป็นการค้าที่ตกทอดมาในตระกูลหลี่หลายรุ่นแล้ว น่าเสียดายที่ต้องการปิดตัวลงเช่นนี้ ทางด้านหนึ่ง อาหยาง ถือเก้าอี้เตี้ย ในมือข้างหนึ่ง อีกมือหนึ่งก็ถือถ้วยใบเล็กมาจากบนเตา ปากบอกให้ผู้เฒ่าหลิวและเป่าเป้ยนั่งลง ส่วนนางนั่งยองๆตรงหน้าหลิวอี้เฉิง ยื่นถ้วยมาให้นาง ที่บ้านไม่มีอะไรอร่อยๆ ป้าเพิ่งทำน้ำเชื่อมเสร็จ มา มาดื่ม น้ำตาลเป็นของมีค่า หลานปู่ บอกขอบคุณท่านป้าด้วย ราคาน้ำตาลทรายแพงมาก คนธรรมดาอย่างพวกเขาไม่อยากเสียเงินซื้อมา ผู้เฒ่าหลิวเองก็อดรู้สึกอับอายไม่ได้ เขาไม่กล้าพูดว่าน้ำตาลนั้นแพงเกินไป เพราะไม่ว่าสิ่งนั้นจะแพงแค่ไหน ก็ล้วนคู่ควรกับเป่าเป้ยของเขาทั้งนั้น ไม่มีอะไรแพงไปกว่าเป่าเป้ยของเขาอีกแล้วหรือ สิ่งนี้เขาได้แต่จดจำเอาไว้ หลิวอี้เชิงรับถ้วยมาจากมือของหลี่หยาง ปากจิ้มลิ้มนั้นบอก ขอบคุณท่านป้า ไม่ต้องเกรงใจ เป่าเป้ยปากหวานน่ารักนัก ป้าชอบเจ้ามาก หลี่หยางบอกยิ้มยิ้ม น้ำเชื่อมอุ่นๆครึ่งถ้วย เมื่อยื่นเข้ามาใกล้จมูก ก็ได้กลิ่นของน้ำตาล แต่หลิวอี้เฉิงไม่ได้ชอบมันนัก ทว่านางเหลือบตา ขึ้นมองหลี่หยาง เห็นรอยยิ้มของนาง หลิวอี้เฉิงก็ได้แต่ยกดื่มจนหมดถ้วย เผยยิ้มให้ หลี่หยางบอกว่า อร่อย ผู้เฒ่าหลิวอดแปลกใจไม่ได้ จึงเรียกเป่าเป้ยว่า เจ้าแมวโลภ หลี่หยางยิ้มเปิดใจมากกว่าเดิม จนหางตาเผยให้เห็นริ้วรอย เจ้าชอบ คราวหลังก็มาที่นี่อีก ป้า จะหาจะทำให้เจ้ากิน เจ้าค่ะ หลิวอี้เชิงพยักหน้า ดวงตายิ้มหยีจนโค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว มีหลายสิ่งที่มีค่าและไม่มีค่า หัวใจของคนเรานั้นไม่อาจประเมินค่าได้ ไม่ควรทำลายความจริงใจของผู้อื่น จากนั้นพวกเขาก็หันมาสนทนาเรื่องไหเคลือบต่อ ผู้เฒ่าหลิวคล้ายตัดสินใจได้แล้ว ทำไหเหล้าหนึ่งพันใบ ข้าจะวางเงินมัดจำไว้ก่อน เสร็จแล้วก็บอกข้า ข้าจะมาจ่ายให้ส่วนที่เหลือ พี่หลิว ท่านต้องการไหเหล้ามากขนาดนั้นเลยหรือ หลีต้าดูไม่ค่อยแน่ใจ หนึ่งพันไห ถ้าเขาต้องเผาจานถึงหนึ่งพันใบ เขาก็ไม่อาจขายได้ภายในสามเดือน ไหเหล้าหนึ่งพันใบ และถังหมักห้าถังใหญ่ ความสูงครึ่งตัวคน เขาซึ่งเป็นปู่ของนาง จะน้อยหน้าหลานสาวตัวน้อยได้อย่างไร หลีต้า และภรรยาของเขาอาหยาง ได้แต่มองหน้ากัน พี่หลิว ข้าสามารถทำให้ท่านได้ แต่ท่านสั่งไหเหล้าตั้งมากมายคิดจะทำการค้า แต่การทำการค้านั้นเสี่ยงไม่น้อย ท่านอาจต้องสูญเงินถ้าท่านเกิดไม่ระวัง มิเช่นนั้น ท่านก็สั่งทำจำนวนน้อยลงหน่อย รอให้การค้าของท่านเริ่มมั่นคง และค่อยสั่งทำเพิ่มก็ได้ ข้ายังสามารถทำให้ท่านได้ นี่เจ้ายังเป็นห่วงข้าอีก ผู้เฒ่าหลิวบอกแล้วหัวเราะ ตบไหล่ของหลีต้า ข้าต้องการจะหมักบางอย่าง ถ้าไม่อาจขายได้ ข้าก็จะเอาไว้ใช้เอง หนึ่งพันไห ข้าทำเจ้าทำได้อยู่แล้ว หลีต้าได้แต่ถอนหายใจ ได้หนึ่งพันไห พร้อมกับถังหมักห้าถังใหญ่ ข้าจะเผาให้ท่าน สิบวันก็เสร็จแล้ว ท่านต้องการขนาดเท่าไหร่ ข้าจะจดเอาไว้ ไหขนาดหนึ่งเซง เท่านั้นไม่ต้องการอะไรอีก ข้าเชื่อฝีมือของเจ้า ได้ ข้ายังมีดินอีกมาก ได้น้ำหนักพอดี ข้าไม่ค่อยมีลูกค้า ท่านให้เงินค่าไม้ฟืนก็พอ หลีต้า เจ้าอย่าทำอย่างนี้สิ ข้าต้องวางมัดจำครึ่งราคา เจ้ายังมีภาระต้องดูแลครอบครัว ถ้าข้าเอาเปรียบเจ้า เจ้าอยากใช้ เจ้าอยากให้ชีวิตของข้าไม่ราบรื่นไปตลอดชีวิตหรืออย่างไร ท่านนี้นะ ก็เป็นคนเช่นนี้ ดื้อด้านจริงๆ ดื้อด้านอะไร ข้าไม่ต้องการเอาเปรียบคนอื่น นี่เป็น นี่เป็นคติธรรมของข้าเชียวนะ ข้าอย่างไรก็ต้องปิดเตาเผา ส่วนกองดินนั่นก็เป็นของเหลือ ทำไมข้าจะให้ท่านไม่ได้ ไม่ ไม่ ข้ารับไม่ได้ สองบุรุษต่างทุ่มเถียงคล้ายกับโกรธกัน หลิวอี้เฉิงลอบหัวเราะ ยิ่งมองพวกเขาแล้ว ก็ยิ่งรู้สึกว่าอายุของพวกเขาใกล้ครึ่งร้อยเข้าไปแล้ว ถกเถียงกันน่ารักดี อาหยางอดไม่ได้ สุดท้ายก็เข้ามาห้าม พวกท่านไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ของพวกนี้ขายให้พี่หลิว ราคาต่ำ พวกเราก็ยังได้กำไร พี่หลิวไม่ต้องกังวล ก็ตกลงตามนี้แล้วกัน พี่หลิว ถ้าขืนท่านยังจริงจังอย่างนี้ ก็ถือว่าท่านเห็นพวกเราเป็นคนอื่นคนไกลแล้ว สองบุรุษจึงหยุดทะเลาะกัน ราคาไหละสามอีแปะ ข้าให้พี่หลิวสองอีแปะ ไม่ต้องเถียงกันแล้ว ข้าไม่ขาดทุนหรอก แต่ถังหมักนั้นแพงหน่อย สามสิบอีแปะ รวมเป็นสองกวน หนึ่งร้อยห้าสิบอีแปะ มัดจำสองร้อยอีแปะ วางมัดจำแล้วก็ไปได้ หลีต้าคำนวณอย่างรวดเร็ว และบอกให้พวกเขาจากไป ใจไม่อยากสนทนากับพี่หลิวอีก โอ้ เป่าเป้ยอยู่ต่อได้ ให้นางนั่งคุยกับข้าและอาหยาง ผู้เฒ่าหลิวมือข้างหนึ่งนับเงิน แล้วจับใส่มือของหลีต้า อีกมือก็อุ้มหลานสาวไว้บอกว่า เลิกคิดถึงเป่าเป้ยได้เลย นางต้องกลับบ้านพร้อมข้า นี่ อย่าลืมมารับของหลักจากนี้สิบวัน เงินที่เหลือค่อยให้ตอนที่พี่หลิวขายของได้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง เอ หรือว่าเจ้าดูถูกข้า ทำการค้าข้าไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ข้าจะทำให้เจ้าเห็น หลิววี่เฉิงมุดหน้าออกมาจากแขนของผู้เฒ่าหลิว โบกมือให้สองสามีภรรยาตระกูลหลี่ ท่านลุง ท่านป้า อย่าเพิ่งปิดเตาเผา ต่อไปการค้าของท่านย่อมดีแน่นอน ได้ เป่าเป้ยให้พรอย่างนี้ การค้าของพวกเราต้องดีขึ้นแน่นอน อาหยางเผยสีหน้ายิ้มแย้ม มองหลานสาวตระกูลหลิว จนหายลับไปที่ประตูบ้าน หลี่หยางก็ยิ่งชอบนางมากขึ้น ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนตระกูลหลิวถึงเอาใจนางขนาดนี้ เด็กคนนี้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาก ผู้เฒ่าหลิวเมื่อเดินพ้นจากประตูบ้านของตระกูลหลี่ ความใจกล้าก็เหือดหายไปหมด แข้งขาของเขาคล้ายอ่อนแรง นี่เขาสั่งไหเหล้าถึงหนึ่งพันไหเลยหรือนี่ แขก แขก เป่าเป้ย เหล้าที่หมักได้นี้จะขายได้จริงๆหรือ หลิวอี้เชิงพยักหน้าแรงๆ หลานสาวตัวกลมนุ่มนิ่มส่งเสียงหวานบอกว่า แน่นอน หนึ่งพัน ไม่มากไปใช่ไหม ไม่มาก หนึ่งพันไหจะไม่พอขายเสียด้วยซ้ำ ได้เจ้าพูดถูก เหล้าองุ่นรสชาติดีขนาดนั้น หนึ่งพันไหจะขายพอได้อย่างไร ปู่ของเจ้าเป็นคนวิสัยทัศน์กว้างไกล คิดวางแผนล่วงหน้า หมักทีละหนึ่งพันไหจะได้ไม่ทุลักทุเล ท่านปู่เยี่ยมไปเลยเจ้าค่ะ ว่าแล้วนางก็จุมพิตบนแก้มเหี่ยวๆ ทำให้หัวใจที่กล้ากล้ากลัวกลัวในตอนแรกเข้มแข็ง แผ่นหลังงองุ้มตอนแรกยืดตรงขึ้นมาทันที ถ้าขายไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ดื่มเองแล้วกัน ทั้งเขาเองและลูกชายอีกสองคน สามคนดื่มได้ทั้งปีไม่ต้องไปซื้อเหล้าอีก